ตึ้งข้างวันนี้ดังใส่เติร์ห่อแล้วทุกคนหอดแลยห่อถีน้องทรายแล้วยหมาพบกหมาวันนี้มาหลายโตดิวยกตไปเลยบ่านเห็นหลายตีทุกคนคือโผปัญนาคนตัวอีดอนไม่ใส่พระเจ้าเพราะอะไรอีดอนนะตัวนั้นตัวเด็ดเห็นปะตัวว่าพอได้ยังน้องเห็นเนาะอีดอนนอนคุ้นตัวนี้ก็นอนเลยพักผ่อนตัวแดงนี่ ตัวนั้น4ตัวคน4คนคนสวัสดีสวัสดีทุกคนมื้อนี้เฮามาบ้านน้องสายแล้วฮอนแล้วแต่เก่าสิไปผู้เดียวทุกคนผัดแต่ผ่านผ้าว่าเฮาจะโทรหาเพิ่นาว่ายังบ่ได้แล้วนะ พนโทมาว่ามาแม่ว่าสไปาด่านวนปอดได้เป่าปลูปลีฟ้ากันบ่ได้ถือว่าได้ไปโฮมทีมกันแล้วท่านบมลืมโทรศัพท์แห่งไว้เลยนี่มาห่อเลยสบายดีลืมโทรศัพท์มากเึิงทางตับคืนเอาโทรศัพท์มื้อนี้นะโอ้กําลังจะไปจะเิ่งทุกคนเฮากับ่เคยไปอย่างเธอกำลังเยสะไปเดินทางถือว่าหึงเต่าเลยเนาะ ไปห Aí, ่อนเนาะวานโซโม่เนาะเสื er ้อไดฟ้าให้ได้ไปเอาแม่อกี้เรื่องเลยช่วยทมดาเลยนเริ่มาเริ่มไปไปไปทุกคนทีมงานท่าอยู่ด่านพวกกับหลายคนอยู่มาละมานเพื่อร่อบ้างด้อยทุกคนนะไปบานเป็นเส้นทางทุกคนเป็นเส้นทางลองเบ้างเป็นแก้วกินแก้วไก่เบ้างฮ่าดูดูกำลังเหนียวเลยท่านะ

เดี๋มวเดี๋ก็ได้เลยบ้าขาดดุกทางขาขึ้นนี่ชุกเลยเนาะขาข้นชุกตั้ตีเลยนี่นะเกี่ยวเสีู้ เชิด่านเพลย์เล้างด่านเพลย์เไปนี่เลไปหานี่เลยอ้รได้มากเลโค้งไปโคงไปแน่นเนนี่ต่โซนยางก็โซนมันทุกคนเลยนี่ต่โซนยางก็โซนมันถือวมานนี่จะหอดและสมงหนึ่งทุกคนหักกระเคงกลายเคิงแล้วดีเห็นผูแล้วโซนยางของเจาอตัองเต้ยเดนะ ไม่ได้ไออหน้าทางกันมาทำอิดเลยบ้านในพานพานเนี่ย่นก็คือสิลืมแล้วเป็นทาแถวนี้เนาะอ่าขร่าเจ้าของบ้านยังลืมเลยบ้มานเจ้าลืมปีบ้มานเจ้าลืมปีแล้วเพิ่นบอกเศรษฐกิจเฮาแล้วมีแต่สวนมันกับสวนยางพวก,บ,ก,วกบ้าน,นากว้างทุกคนเอ้ยไปเห็นลายบอเห็นลายธีอ่ะตกฝ่าหยางกคน เือว่ายางนี่นะผู้ก้อนบ้านก้อนมืก่ <c oughs> ก้อนบ้านเฮ้าก้อนบ้านแถวนี้นะยางนี่นะหลายปีแล้วโนี่จะโซนยางนี่จะเป็นสะเฮ้าไปชูดงเลยบบเนี้ไปด่านไปดงไปเลยบบเนี้ยเฉ <c oughs> <c oughs> ือดก้อนยางง่ายๆขนาดเลยกับรังผู้กับรังผู้ในแต่และเจ้าเจ้านักลายเดี๋ยวขึ้นใจกับผู้ใหญขนาดเลยเดี๋ยวนะ หมอแล้วอจะหอดแล้วอ๋อปดงยางดอกนี้นะลึกริงอ่าตอนนี้ลงยางวันนี้ก็สุกไปแล้วสุกท่องไปได้ท่ายกตนเขาปดใจทุกคนปดใจให้มันกุ่กกกกฮะเขาปดใจอมันคูนขึ้นเนี่ยเมลงหโวยลยลดขายเลย ทุกน้องเข้าจเมาลึกลีนเนะฮู้เขากยิ่ชลนน้าบ่ขหินเย่าวเละมา,าทาน,ป,านทป่ตาอุกทุ่เลยตุาง,งานจะอ่อนอยากอจนะีทั้งยากทั้งนะทั้งมันเศรษฐกิจเขาขนาดเลยมาเห็นหลายบอนเห็นหลายที่นะ้าทาเหลนี้ก็ คนขับรถก็ร้อยได้นะก่อนเลน้องทรายขับรถร้อยเลยคือหเฮ้าคาดถุจะพื้นนี่นะเือกนี้ทาน้นะมันกี่หินได้นะห้องนนี่ไม้นี่โบแมนนะอื่นเขามาห้องติรถนี่เวลารถข่านะนี่คือชีวิตเนยเอาตรงเลยเลยเดี๋ บุกมันปานกิตมันนกีตพดมนะโอรุดดับ๊บเลยขาลุงยังข่าในพ้านเอ้ยขาขึ้นจากซำเล่อมันถูเนี่ยลุกๆมีเพงกับข่าอนี้ตอนนีะตกกขื่อยูมาทีจดขากีตม กดลงลายจนั่กัมากไ่ได้แล้วนี่นะหมาก็เป็นจุกห่อแลวทุกคนห่อแลห่อเทน้องทรายแล้วเพรหมาพบหมาวันนี้มาลายตดิโตมันเป็นชีหมานะรดเพิ่อนี่เออั้ง บดทอนบพดปะกางนยนะกาแล้วมาได้ลเติมต้นไม้กระตูถีงในผาดมา้นไม้มาด้มยไนเรื่อมาตูนบดทอนนี่มืนี่ไลยบดตองย่านต้ไม้เอาลายแล้วสรนี้บดทอนนี่แหละอาหารมาแก้วเพื่นทุกคนนะแต่เกินมากอะเฮ้ยนะวู่นี้ประมาณคับลองจังหะไดิไดิบดทอนยังน้อยามาด้วยนด้ก็ลงมาึ่ง เคยได้เห็นห้อยเห็นร่องลอยใช่ปะเคยเห็นอยู่ประดัอปดิจักมันอะยู่มายู่เสี่ยงมีชัรอยู่อยู่ดอกครั้งแรกได้มาในไหนเคยมาจักทุกงยู่ปุ่งยู่มีไรทุกมมากินข้ากินกระดูมไม้ต้มเลยปป่งยู่ถือรู้จําเกียวในผ้ามาแต่ดปเจียวกระปิอ่บนเจกะปิปะเจ่ยลรมนิตแล้วกันหนังหนังบอมนมามากินกินอุ้นห้องท้องไว้ ยกินจังๆไปต่อกินอะกินมาตุยแก้วปนแก้วได้เลยกินอาแห้งก่อนแห้งยางกะไปตางแก้วได้เฮากำลังนายพานเพล่นไปนี่เฮาบุกตาพี่นะนี่เดี๋ยว่าน้องซายเอาเลยของเยอะหรือะ้าถึงจับบวกินน้ำเนาะซ่เนาะกินเดียวแล้วเลยไปกินข้าเดี๋ยวเดินทางทุกคนไปนีเดินทางแถวด่านบ้านเพลิน ่นพาไปเจก็ทิ้งเสียยังกว่าโกกฝนเลยฮะแมนด้วยฝนมาวันนี้ฝนชิงฝนแล้วมัดเจอบ้านคนแล้วอยู่กลางตรงกางป่าก็มีบ้านคนนี่นะเอาบอลแปลกแท้นี่น่ะมีเล้าเข้าอีบลอกเนาะเทงฮ่าฮ่าเนื้อเลยเฮ้ย คืออยู่ในเห่อมอจมื้อหรอได้เฮ้อได้ยยังน้าก็จะไปเดี๋ยวนี้เลยพอสักหลังนี่แหละสักหลังสักหลังหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าหลัง ชำบ้านนางเงีกาบ้านนางิ้วตมานะีหักุตาผมข้าข้าคักบ้รับเล่ทนกลางดงกลางป้าไปบ้านรับเล่แต่ไม่รับเล่มีแต่คนมาขามมามีมหมงคือบ้านข้นข้างในมีกงเงี้วอีกผมบ้านนี้ได้เห็นอยู่น ของขบหมอนเข้ามาเห็นตัวจริงแล้วบ้านอ๋อต้องด่านควางเลยคุณด่านนี่ถือว่าด่านใหญ่นะทุกคนด่านมุ่นซื้อมนะัดนด<ม>่านของบานของในท่านมอน,นดองก,กับปกก็เห็ดด้วแต่ว่าซื้อด่านมนุ่นกาด่านมุ่นตัวยูเมืองพระลานไส้ก็นมี้ตัวนั้นหอยพระบาทต่าจนี้เป็นด่านมุ่นอยู่บานเขตบรรพต<ม> ววิ้เหมันยังนะทุ่งข่าวเดี๋ยวเขาจะไปกูแหละด่านกว้างเจยๆเลยทุกคนผู้ถือว่าด่านนีนด่านใหญ่นะสมซื้อด่านมดอยู่แต่บ้านในผ้านเนี่ยผู้ วิทย์จนดงตัวนี้สองน,น้อยดงในแม่นโอดรถด่านของในบ้านนะนี่ไปทำง,งานสี่คนมาเนี่ยกับฝนตกนี่ฝนกำลังเะมากทุกแต่ไปกับไปละแรงนี่ขอจะไปหาแร่ทุกคนฝนมันมืดมากเลยกับไปเลาะไปนี่อาการเลาะมากหาอะไรเห็ดด่านกว้างจืดๆเลยเสียงฝรั่งมาเลยต่อ,อ,อวยูคักขนาดทุกคน นี่คือด่านมุ่นบนห้ามพกเราเห็นจากเธอร์ทีมงานคอยลงไปที่ป้าโทูกว้าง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 ขนาดด่านนี้นะเดินทางกันปุ๊บแล้วมณ์กเราเห็นก็เห็นแล้วบัน ไปไล่บอนเห็นหลายตีทุกคนคือโผพญ,ญานาคตัวคือคือนะวอะไรกันป้างามมากทุกคนธรรมศาสตร์เป็นสร้างมาให้ทุกคนได้เบิง่งคัก <c oughs> นี่มักบอกในพวกกระแตเขาไปกิน <c oughs> <c oughs> เป็นด่านที่กว้างเลยด่านนี้นะ ที่หินนี่ก็แปลกอยู่เนาะบ่นพ่้น,น,ทนที่รบปองค์คนได้สวยเลยดิเนาะนี่คนเอาไปนอนนี่ปวดภัยโอ้ฮะเห็นบ่ไหนพานเคยนอนอยู่นี่มาหมออยู่ไหนยังหมู่วิด่านจากคนด่านนี้กว้างขนาดเลย สอมพูนเล่นเลี่ยงก็ลงมาเลยนักข่ยเดี๋ยวอาจจะลายก็่าเเี๋ยวบ้านเราเป็นห้องเดยลงมาไม่เดีลายเร่องวัตถุนะทานดอยพวกนะรุไว้นะ่นะงไว้ก่น่หน เยันตัวตีกูดนูไปเจงเนาะ ถึงถึงอาถุงหมูขาดขาดปุงงไม่็นไรัลินตเอปตะเออถึงขาเน้ะนายพานนายพานพอดีนะรีน้ำพอดีถึงขากพานง่ายความไปละง่าท่วน้่ายวมจะทางได้หรได้เนาะเออ

นงี่นิ้วนี่โถมนหาเกิงที่สุดเสร้มาพดอี้ย่อยู่ที่นี่นขมูรุดนี่หลายกว่าพาใเลผ่านหลายลานนองใสเตะอยู่มดฝนดึ๊งมุดขนด้๊ มันจะ,ะ,ะพอป่ะบ,บ่พอมันกรื่อยๆอยู่เฉยๆกระตูมันนะเมยไปแล้วแม่ว่างกนนี่ินประมาณวันนี่อ๋อสิบเจ็ดนาทีถ่าเองสามนาทียังบ่พอเลยตแต่ก่อนขำปั๊บเลยเขามานี่ก็ขำเลยหมู่เดือพอเลยๆต่ก่อนมหเห็นห่วยมัน Rải khát Tính nhầm bộ hối mùi À kìa xã xã hay chứ Không mà khám lại mà nó mùi phốn Nó đi luôn đi Nó bánh mất ra ngồi ดูงบ้านเฮาด้ตามล่ามันดีลายลายลายเนี่ก็เถอะแต่เขามาขึ้นทำอิฐนี่มาค้ำแล้วมาหาแก้วด้วยลงไปเรื่อยสังคักก้านองมืออตโเห็นตะโฟของเขาเอาไปแล้วเนาะยวบ้านเฮาเยได้หอนจี คือผเห็นหุ่นใช่ไหมเออเห็นมันเก่งนะน,นี่เบิ่งเขาเอาเลยฟุดยังไปหยุบเลยหน้าจะเหลืองหน้าพ่อพอทุกคนเลย,ยเดี๋ยวเฮาสี<อ>พักพอ,อยู่ด่านนี่ด่านทึงพูเดอ๋ยวนี้นะด่านนี่ด่านทึงพู้ดูจอมพู้เลยนี่ แต่เฮาพัก mm พ่อนอย่น hmm. right. uh, mm ี hmm. yeah. nah ่เผยเอตุการเห็ดหมาเพิ่งกัเห็ดน้ำผึ้นได้เอนเลยขี้เห็นมันขี้อยู่นรงสารมันอหน้าหอยตะเลนตะเลนงูเพื่อนี่เนื้ถือเหหวขอเจ้าเด้บัวตองมันบัวตองมันโอ้อลไรบัวขอเจ้ามาเอาด้วยงูแถวบ้านเฮาบ่ะโงูเพื่อกลับมาเบิ้งเอาเด้อนี่อยู่กลางผู้ตีนนเนาแลดับปื้อโยนต่างตาน ้างขวาตีนน้มาสี่ตัวนสีคนเสพักอย่นีานปาต่บุคเคยมาเท่บไ่ในผ่านคเคยเลากับบคเคยทั้งสองคนเพิ่นแลผ่านใหญ่ก็ผ่าน่นนั้นเนยคเยมาแต่ได้กนอ่อลอรุนมื่อแรกทุกคนเอามาผาน้องมาหลาเห็นเต่เ <c oughs> าพักผอนอย่นี้กับโบมานยังเลยซํำแรงนี่กัมีแต่ไปก็ไป กับมันอากาศบริเวณใจคือว่าเดี๋ยวพักพอนี่นี่กันมาที่อยี่เบิ้งหมูครบนี่ยนะตัวนึงตัวนั้นตัวนี้เรามาผ่านใหญ่เบนหมูหมูครบนะตัวนั้นก็อยู่กลางกลางขาตัวนี้ก็หนาแม่นเลยเปวนาหมูใหญ่ครบข้าวที่แล้วนี่โบ้ได้ชมหมูมาสามตัวยังตัวรอดยังพันมาได้ฤดูกาลละสิพไม้หินปีนี้ย่างปีดอน ใส่ผู้เจ้าพอละอีดอนเลยนะตัวนั้นตัวเด็ดเห็นปะถือว่าพอได้ยังเนาะเห็นเนาะอีดอนอีดอนค้นตัวนี้ก็นอนละพักผ่อนตัวแดงตัวนั้นสี่ตัวคนสี่คนเดี๋ยวพักพรอเดี๋ยวนี้ก็จะบินตกเลยตูนบุกซี่เยก็บินแลนวไงว้าทุกคนขำปั๊บเข้ามานี่กามาหาลองลอยหาหอยก็เห็นหอยสมเจอทุกคนถือว่าหลายกว่าและแถวบ้านในพาน เดี๋ยวรอาลุ้นอันคลิปตอนต่อการกุอนพามาน้องมาหลายเห็ุนนั้นเดี๋ยวเฮาสิปิดวิดีโอมันยาวเพราะแล้วขึ้นใจจึงจัดแต่ขามาพวกเฮาก็ให้ทุกคนได้เบิ่งแบบว่าเฮาบ่เคยมาเลยนี่ปีวิดีโอทุกคนเดี๋ยววิดีโอหน้าเจอกันใหม่เดี๋ยวมื่อแรงสิว่ากันใหม่แล้วก็บผ้อื่นยังอยู่ยาวอยู่ขอบใจที่ติดตามและรับชมซองของในพานตระมาขอบใจทุกคนโชคดีสวัสดีและสบายดี